เนี่ยไม่มองคอเลยนะเก่งมากสุดยอดไม่มองคอเลยเอาแสงรูมด้วยผมไม่รู้อ๋อแสงแสงรุมด้วยไงโอเคโอเคจริงๆต้องจริงๆต้องดึงขึ้นอีก่นะลุงกีตาร์เอาเขาดึงยังไงอ่ะไม่ใช่เอาคิดด้วยจะว่าจะแบบคอเราดึงใส่จยว่าจะแบบคอเราใส่กีตาร์นี่เป็นเลยขาข้างขวาไม่ได้อะทำไมาข้างซ้ายเจ็บนั่นน่ะผีมนนั้นน่ะจะงอย่างงี้เหรอโอ้เวลาเขาเล่นจะงี้อ่ะใหญ่โอ้ คนามกปแล้วถูกเือไปหมดแล้วกลับเป็นคนคือกเอาปิงปิด้วยไหมปิแล้วหลานเช้ากินอีสานแต่มือยังต่อไปฟังเด้อครับทั้งไออมีวันย่ำให้มูไดมารังเกจเจอคนแบบนีตัวอยากจะทุกข